ลูกค้าที่เขาบอกว่าของคุณแพงอ่ะ มันไม่ได้แพงจริงๆเว้ย แต่เพราะตัวคุณอ่ะไม่สามารถทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสิ่งที่เขาคิดอ่ะมันไม่ใช่ไม่ได้ หน้าที่ของคุณในการขายเลยนะใครที่ขายของแพงอ่ะ ผมส่งเสริมคนขายของแพงนะผมพูดแบบนี้ เพราะการที่คุณขายของแพงได้คุณจะสร้างสรรค์ให้สินค้าและตลาดมันน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆส่วนคนที่ขายของถูกอ่ะมันขายง่ายก็จริงแต่สุดท้ายแล้ว ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อจากราคาที่ เขาจะเริ่มบอบช้ำเรื่อยๆเพราะสินค้าที่ถูกส่วนใหญ่อะพูดกันส่วนใหญ่นะ มันแบบไม่ได้ใช้กันคงทนขนาดนั้นนะ แล้วคนที่เดือดร้อนคือใครคนที่เดือดร้อนคือคนที่ขายสินค้าตระกูลเดียวกันแต่ราคาแพงกว่าหลายเท่า กำแพงของลูกค้าแม่งจะสูงขึ้นจัดๆเลย แล้วถ้าเกิดวันนี้คุณทำคอนเทนต์เพื่อขายลูกค้าใหม่ยังได้ไม่ดีพอคุณต้องเจอกำแพงของลูกค้าใหม่ที่แม่งเจอซื้อสินค้าไม่ดีไม่ดีมา สี่ห้า เจ้าแล้วอะ แล้วไอ้กำแพงเนี้ย คนที่แบกรับแม่งคือแอดมินคุณเว้ย แล้วถ้าเกิดแอดมินคุณไม่ได้มีทักษะในการขายที่ดีพออีกอะบอกเลย ทำไมแพงจังทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นแบบอย่างนู้นไหมอะไรพี่ขอดูตรงนี้หน่อยมันเป็นแบบนั้นไหมทำไมของน้องเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนู้นทำไมไม่มีตรงนี้ทำไมตรงนั้นมีแบบนี้ทำไมเจ้าอื่นเป็นแบบนู้นทำไมเจ้านี้เป็นแบบนี้ทำไมเจ้านู้นไม่เหมือนเจ้านี้ทำไมเจ้านี้ไม่มีแบบเรา สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็อยู่ที่คอขวดที่แอดมินคุณเว้ย แต่คุณเชื่อปะ ผมขายของมาเจ็ดปีอะสินค้าผมแพงกว่าในตลาดเยอะมากอะ แต่ไม่มีลูกค้าคนไหนแม่งบอกผมว่าแพงเลยสักคน ถ้ามีก็มีแบบผมให้นับหัวคนได้ แล้วมันจะมีสคริปต์ในการตอบที่แบบผมกล้าพูดเลยนะ ทุกคนฟังผมไว้นะครับฟังฟังผมไว้ ผมจะพูด keyword highlight of the day นะครับ ฟังนะครับตั้งใจฟัง หากวันนี้คุณทำธุรกิจและคุณขายของอยู่ เมื่อลูกค้าบอกว่าสินค้าหรือว่า service คุณแพงเมื่อไหร่ ช็อตเนี้ย แม่งเป็นช็อตวัดใจจัดๆเป็นช็อตวัดใจที่หากคุณต่อยเขาร่วงได้เขาซื้อเลยนะเว้ย แต่หากคุณต่อยเขาร่วงไม่ได้ เขาก็ไปเลยเหมือนกัน เพราะทันทีที่ลูกค้าถามคุณว่าทำไมของคุณแพงจังอะ มันเป็น moment ที่แบบลูกค้าแม่งสนใจสินค้าประเภทนี้จัดๆแล้วกำลังลังเลอยู่ไม่กี่เจ้าในหัวเขา หรืออาจจะมีแค่เจ้าคุณเจ้าเดียวเว้ยแต่แค่ลองเชิง ลองเชิงว่าเผื่อได้ราคาที่ดีกว่าถ้าเกิดไม่ให้ฉันก็ไม่ง้อเหมือนกัน หากคุณไม่มีหมัดเด็ดที่ต่อยเขาได้ตอนเนี้ยบอกเลย คุณร่วง และผมโคตรดีใจทันทีที่เจอลูกค้าคนไหนนะ ทักมาถามผมว่าทำไมแพงจังนะ คำเนี่ยคือคำที่ลูกค้าพร้อมซื้ออยู่ที่ว่าคุณสามารถ turn ให้เขาซื้อได้หรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่คุณควรทำตั้งใจฟัง สิ่งหนึ่งที่ลูกคุณควรทำอย่างยิ่งเมื่อลูกค้าบอกคุณว่าทำไมแพงจัง อ่ะผมต้องพูดแบบนี้ก่อนผมต้องพูดในบริบทที่คุณต้องมั่นใจในธุรกิจของคุณก่อนนะว่าคุณมีอะไรดี ถึงทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ว่าคุณแพงกว่าคนอื่น โอเคไหม สมมุติว่าลูกค้าบอกว่าทำไมของผมแพงเนี่ย ทุกคนตั้งใจฟังนะผมจะพูดหมัดฮุกให้ผมให้ทุกคนฟังแล้ว ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าที่พี่กำลังดูอยู่ เขามีรับประกันตลอดชีพให้พี่ไหม แต่ร้านของผมผมมั่นใจครับว่าสิ่งที่ลูกค้าเจออยู่เนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ที่ลูกค้ากังวลมี หนึ่ง สอง สาม สี่ และเพราะผมรู้ปัญหาเหล่านี้ดีครับผมเลยกล้าที่จะรับประกันให้พี่ตลอดชีพ ถ้าเกิดพี่เจอปัญหาเหล่านี้ในระหว่างการใช้งานผมคืนเงินให้พี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ถามพี่ด้วย พี่ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าร้านที่พี่กำลังชั่งใจเลือกอยู่ เขามี service นี้ดูแลพี่หลังการขายไหม แล้วพี่ค่อยมาตอบผมก็ได้ครับ ทันทีที่ลูกค้าบอกว่าของคุณขายแพง แม่งคือ moment ที่แบบถึงเวลากู present ธุรกิจกูแบบเต็มรูปแบบ และจะเป็นการ present ธุรกิจที่ทำให้คู่แข่งที่เขากำลังเล็งจะเลือกอยู่จะเอาเจ้านี้ดีหรือเอาเจ้านี้ดีเนี่ย มันต้อง turn มาเป็นลูกค้าเราณเดี๋ยวนั้นและนี่คือหนึ่งในสคริปต์ใน copywriting ที่ผมต้องใช้นะครับ มันถูกคิดมาแล้วนะครับไม่ใช่ดุ่มๆผมพูดมาลอยๆนะครับเพราะมันใช้มาแล้ว มันถูกคิดมาแล้วว่า wording ทั้งหมดเหล่านี้เมื่อมันเรียบเรียงร้อยเรียงมา เสียงในหัวลูกค้าจะถูกตบทุกเรื่องครับและกลับมาโฟกัสที่เรื่องเรา แล้วจากนั้นโอกาสสูงมากแทบจะแบบผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลย ไม่ถามต่อแล้วซื้อเลย Copywriting แม่งอยู่ในทุกจุดในธุรกิจนะครับผมพูดตรงๆใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละยอดออเดอร์แบบ สองหมื่น บวกๆกดไปดูที่ช่องแจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ยปักหมุดช่องนะครับก็ลองไปดูได้